ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สยามล็อตเตอรี่งวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 0 2 5 เลขชุด 2 ตัว 03 07 08 09 23 27 28 29 53 57 58 59 63 67 68 69 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขชุด 2 ตัว 42 เข้า 2 ตัวล่าง 83 เข้า 2 ตัวบน หนุ่มเหนืองวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขวิ่ง 4 5 เลขเด่น 4 9 1 3 5 เลขชุด 2 ตัว 41 43 49 51 53 59 ชุด 3 ตัว 143 153 353 นิตยสารเงินล้านงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 1 2 3 เน้น 2 กับ 3 เลขชุด 2 ตัว 25 26 27 24 35 36 37 34 15 16 17 14 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขชุด 2 ตัว 24 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 42 ชุด 2 ตัว 83 เข้า 2 ตัวบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์